ปลาวนไปวนมา หมุนรอบๆ สวยมาก มันกำลังแหวกว่ายไปมา สวยงามมาก ตอนนี้มีสายลมพัดมา ดังไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ ดังมาก สวยไหมครับ ผมว่าสวยมาก ปลาชนิดนี้ก็เป็นปลาที่เขาเลี้ยงมาเพื่อจะทานเป็นอาหารนะครับ ทำเป็นอาหาร ตอนนี้โตขึ้นเยอะแล้ว อีกหน่อยคงฆ่ากินได้แล้ว สวยไหมครับ เพื่อนๆ ทุกๆ คนเห็นว่าสวยไหม Mienh muoz-doic mangc gaax deix mbiauz. Deix mbiauz naaiv ninh mbuo ziouc wuom bun mienh mangc ziangx, munx mingh munx daaih nyei, nzueic gauh oc. Gorngv mbuo aengx uix deix อาหาร njiec mingh naaiv gauh kuh mangc. Mv baac naaiv nzunc yie mbuo maiv uix ga'naaiv ninh mbuo. Laengz zingh bieqc daaih mangc oc.